สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ We Got It
We got it
รายการที่จะพาคุณพบความท้าทายที่คุณคาดไม่ถึง
ภายในเวลา ยี่สิบ นาทีกับโจทย์ที่คุณไม่คิดพวกเราจะทำได้
แต่
We
We Got It ไปดูเลย กติกาในวันนี้ในเวลา ยี่สิบ นาที ให้สองพิธีกรของเราซื้อสินค้าอะไรก็ได้มา ห้า อย่าง โดยเรามีเงินให้เพียงคนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น และสินค้าทั้ง ห้า อย่างต้องไม่ซ้ำกันเลย คุณคิดว่าพวกเขาจะทำได้แน่นอน หรือทำไม่ได้อยู่แล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ร้อยหนึ่งมาแล้ว มาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างกับเงินร้อยเนี่ย
อ๋อเขาจะซื้ออยู่ เอางงไม่ขาไม่ไม่ขาย
เปลี่ยนสีได้ด้วย
ไม่ไม่เขายังแต่เราไม่รู้ นี่ป้าเดี๋ยวให้ป้า ขอบคุณมากนะครับ นี่แหละผู้ชายของมาก
ได้มาแล้วอย่างแรก
เสียขายได้นะผู้หญิงผู้ชายก็มาซื้อ
หาของชิ้นแรกของออมกัน อันนี้แหละ สิบแปดบาทกระถางต้นไม้
เพิ่งได้ของชิ้นเดียวเอง มาดูว่าจะหาของชิ้นที่สองได้ไหม จากสามสิบบาท แม่ค้าใจดีมาก ลดให้เหลือยี่สิบบาท
ได้ของชิ้นที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปตามหาของที่สองกัน ต้องทำได้ สามสิบห้าบาท ลดให้เหลือสามสิบ
ยี่สิบบาทหมดเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่
ได้ละ ของชิ้นที่สาม
ครับ ได้ตลอดอ่ะ ขอบคุณมากนะครับ
พ่อค้าใจดี
ขอบพระคุณมากเลยน้องขอบพระคุณมาก
ของของงดงามด้วย น่ารักมาก
ว่า
เหลืออีกสิบนาทีแล้วนะ ฮะ สิบนาที เออเหนื่อย เดินไปเดินมาเจอร้านที่สามแล้ว ร้านที่สามมาแล้ว
พี่คะลดให้หน่อยได้ไหมคะ
เท่าไหร่ครับ
ขอสักงบหมดแล้วขอสักสิบห้าบาท
ตัวเท่าไหร่คะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขายครับผม
มีไซส์เดียวเหรอ
เจ้าของร้านใจดีมาก ซื้อมาในราคาสิบห้าบาท
เอาค่ะ เฮ้ย เออ ทางที่สี่ ตอนนี้ให้หนูเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้หนูเหลือตังค์ไม่เยอะแล้วอ่ะเหลือประมาณ เหลือประมาณสามสิบบาท แม่หนูได้เท่าไหร่
ก็คิดไป สิบห้าบาท
โอ้ย เจ้าของร้านให้สิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ เทคนิคในการดูแลต้นตะบองเพชรรดน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ตัวนี้สี
เหลืออีกห้านาทีแล้วนะ
ห้านาทีเองเหรอ
ผ้าเช็ดหน้า น่ารักไหม พี่ขาตอนนี้หนูเหลือตังค์อยู่ประมาณ สิบเจ็ดบาทจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็พี่ตั้งราคายี่สิบลดให้หนูสามบาทได้ไหมคะ ได้ชิ้นสุดท้ายแล้วขอบคุณค่ะ สิบเจ็ดบาทสุดท้ายแล้วสิบเจ็ดบาทสุดท้ายแล้ว ขอบคุณค่ะ
ชอบแบบนี้มาก ยี่สิบบาทวันเลย ครบแล้วห้าอย่าง
You're on the phone with your girlfriend, she's upset. She's going off about something that you said, 'cause she doesn't get your humor like I do. I'm in the room, it's a typical Tuesday night. I'm listening to the kind of
ก็จบไปแล้วกับภารกิจของพวกเราในวันนี้
พบกับพวกเราใหม่กับโจทย์ในครั้งหน้าที่คุณคาดไม่ถึงในรายการ
We Got It สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย